วิ่งเป็นการออกกำลังกายที่นิยมในปัจจุบัน คนทุกเพศทุกวัยวิ่งกันได้ทุกคน วิ่งหลายๆคน กลายเป็นวิ่งมาราธอน นักวิ่งมีหลากสายหลายประเภท มีทุกเกรดแล้วแต่ความชอบ วิ่งสายแรก วิ่งสายอุปกรณ์ นี่ไปวิ่งมาราธอน หรืองานเปิดตัว gadget วิ่งสายต่อมา วิ่งสาย beauty งานเริ่มตีห้าตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตีสาม วิ่งสายต่อมา วิ่งสาย chill ใครจะรีบใครจะนำลิ่วเราไม่สน ทั้ง chill ทั้งติสแบบไม่แคร์เส้นชัย สาย strong ติด speed ชอบ lead ชอบนำ เส้นชัยมีไว้พุ่งชน จะ full จะ half กำราบมาหมดทุกเส้นชัย สายคู่รักมุ้งมิ้ง เน้นมาเป็นคู่ ความมุ้งมิ้งบังเกิด เสมือนโลกนี้มีเพียงเรา สายเทมักเกิดในคนฮาเฮ ชวนไปสิบงานมาจริงแค่สอง ขยันเทแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะฟิตสักทีละเนี่ย ใครที่เพิ่งเริ่มวิ่ง คงต้องเรียกว่าสายฝึกหัด หรือเรียกชัดๆว่าสายอ่อน อ่อนซ้อม อ่อนประสบการณ์ อ่อนด้านความชำนาญ แต่ใจไม่อ่อนดอย เพราะสู้ไม่ถอย แต่ต้องระวังบาดเจ็บ แต่ถ้าเกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการออกกำลังกายแบบนี้ เอา Painlief ไปทา เพราะมีตัวยาไดโคลฟีแนคช่วยบรรเทาอาการอักเสบ เจลเย็นช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย จะสายไหนก็อยากให้ลองใช้ จะหน้าใหม่ในสนามหรือเจ้าแห่งมาราธอนก็มีโอกาสบาดเจ็บ ด้วยความปรารถนาดีจาก อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา